มีงานใหม่ๆนะคะ มาให้ดูกันอีกแล้วค่ะสำหรับทาง Penshoppe นะคะ ที่ต้องบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ กับการดีลงานนะคะ แล้วก็ราคาของสินค้าของแบรนด์นี้ค่ะ ที่มีมานะคะใหม่ๆออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะมีออกเสื้อลายใหม่นะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่สำหรับช่วงนี้ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะมีการปล่อยภาพเป็นภาพเสือออกมาก่อนค่ะ แล้วก็บอกว่าทั้งหมดในนั้นเนี่ยจะทำให้สไตล์ในฤดูร้อนของคุณนะคะ ดูสว่างไสวค่ะ เหมือนกับเปลวไฟนะคะ ให้ระวังให้ดีค่ะ เตรียมพบกันนะคะ สิบโมงเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะ พอ สิบโมงปุ๊บนะคะ เขาก็มีการปล่อยคลิปของน้องลิซ่าค่ะ ในเสื้อลายเสือค่ะ ที่เขียนว่า Savage นะคะ ออกมาค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะคะ น่ารักมากๆค่ะ แบบนี้ค่ะ รับรองว่า โซเอาไม่เหลืออย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งในเซตนี้ค่ะ ก็มีหลายแบบหลากสไตล์นะคะ ให้เลือกค่ะ แถมสนนราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ เสื้อยืดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปโซนะคะ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปโซค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ อยู่ที่ราวๆประมาณแค่ สามร้อยถึงหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่านะคะ ราคาก็ดีค่ะ จับต้องได้นะคะ แถมดีลงานก็ยอดเยี่ยมค่ะ เพราะว่าได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปของน้องลิซ่าเนี่ยเอาไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆนะคะ ทยอยปล่อยออกมาค่ะ ให้เราได้ดูได้เห็นกันแบบนี้ค่ะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ แล้วก็พอออกมาทีไรค่ะ คนก็จะไปต่อแถวนะคะ ยาวเหยียดแบบนี้กันทุกทีเลยนะคะ ที่หน้าร้านของทาง Penshoppe ค่ะ ก็เรียกว่านะคะ ขายดีอะค่ะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นเสื้อผ้านะคะ รับฤดูร้อนของทาง Penshoppe ค่ะ ที่มีน้องลิซ่า blackpink เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ ออกมาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า